ในการปรับขนาดของหน้าต่างของโปรแกรมใดๆภายใต้ Windows 7 ให้ทำดังนี้ครับ ขณะทำงานอยู่กับหน้าต่างของโปรแกรมใดๆ ให้ชี้เมาส์ที่ border ของหน้าต่างด้านใดก็ได้นะครับ ในที่นี้ผมขอชี้เมาส์ที่ border ด้านขวา ของโปรแกรม Notepad นี้นะครับ จนตัวชี้เมาส์เปลี่ยนเป็นลูกศร2หัวหรือ2ทิศทางดังที่เห็นนี้นะครับ คลิกเมาส์ค้างไว้ จากนั้นนะครับ ลากเมาส์ไปทางขวา หรือทางซ้ายก็ได้นะครับ เพื่อปรับขนาดของหน้าต่างตามที่เราต้องการนะครับ พอได้ขนาดที่ต้องการแล้วก็ปล่อยเมาส์นะครับ หรือ จะชี้ที่มุมก็ได้นะครับ มุมด้านใดด้านหนึ่งของหน้าต่างนะครับ อย่างนี้นะครับ หรือทางด้านนี้ก็ได้นะครับ ในที่นี้ผมขอชี้ที่มุมล่างนะครับ จากนั้นคลิกเมาส์ค้างไว้ นะครับ แล้วก็ลาก ไปในแนวเฉียง ลงล่างหรือขึ้นบนก็ได้นะครับ เมื่อได้ขนาดที่ต้องการแล้วก็ปล่อยเมาส์นะครับ